สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาเคลือบผิวโต๊ะไม้สนด้วยโพลียูเรเทนนะครับสิ่งที่จะต้องเตรียมนะครับก็คือหนึ่งที่ผมใช้ก็คือน้ำมันแชลคทาไม้ ของยี่ห้อตราจระเข้เหยียบโลกนะครับตัวนี้จะเป็นสีเหลืองแกมแดงนะครับ สองก็คือโพลียูรีเทนครับตาปลาฉลามนะครับ เอส สี่พัน เป็นน้ำมันเคลือบแข็งพื้นไม้ชนิดเงา ซึ่งใช้สำหรับภายนอกครับ พร้อมกับ ทินเนอร์เบอร์แปดสิบเอ็ด ใช้สำหรับผสมกับโพลียูรีเทนครับ และตามมาก็คือแปรงในที่นี้ผมจะใช้แปรงแปรงเป็นแปรงขนกระต่ายนะครับ สำหรับ ใช้กับงานทาโพลียูรีเทนครับพร้อมภาชนะใส่ ส่วนกระดาษทรายที่ผมใช้นะครับจะเป็น เบอร์สามร้อยยี่สิบครับสำหรับขัด ระหว่างทาโพลียูรีเทนครับ แล้วก็แป้นขัดกระดาษทรายครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป เคลือบผิวกันเลยครับ